สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วครับ การแข่งขันในเลกแรกนะครับ ถือว่าเป็นครึ่งแรกนะสำหรับนัดชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยของเราครับ ก็ถูกนำไป2-1นะพ่ายแพ้ไป1แมตช์นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามนะ ในการแข่งขันเลกที่ 2 ที่ประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้นะครับทีมชาติไทยก็ลงสนามนะครับด้วยตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างจะแปลกตานะครับ แปลกตาด้วยเงื่อนไขหลายประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฟิตอาการบาดเจ็บ แล้วก็มันมีเกี่ยวกับเรื่องแท็กติกการเอาชนะด้วยครับว่าเราจะเก็บตัวยังไง เราจะเล่นยังไง นะครับเซฟพละกำลังยังไง ปฏิวัติคำไหมครับ ลงเป็นผู้รักษาประตูพรรษาเหมวิบูลย์เนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็เฉลิมศักดิ์อักขี พาทิกุตับสันยืนค้ำหน้าครับนิโคลัสมิเกลสันลงวิงแบ็กฝั่งซ้ายเบนจามินเดวิสวันนี้นะครับเขาเล่นอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ร่วมกับอัครพงษ์พุ่มวิเศษ ซึ่งอิชิได้ให้อัครพงษ์เนี่ยมายืนคุมต่ำนะครับ แทนวีระเทพป้อมพันธ์ แล้วก็เซอร์ไพรส์นะครับเอกนิษฐ์ปัญญาลงมาในเกมแรกนะครับวิลเลียมไวเดเชอร์ครับได้ลงมาในตำแหน่ง มิดฟิลด์เช่นเดียวกันสุพนันท์บุรีรัตน์ยืนค้ำฝั่งขวาครับในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวา แล้วก็เสกสรรราตรีครับ ลงในตำแหน่งปีกขวา ถือว่าเป็นการจัดตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมพอสมควรนะครับเพราะว่า ตัวแกนหลักหนักแน่นเนี่ย นะครับดูเหมือนว่าจะ อิชิยังเก็บไว้นะครับยังลงไม่เต็มที่แต่ผมถือว่าเป็นชุดที่น่าสนใจนะ เพราะว่าประกอบไปด้วยนักเตะเลือดใหม่พละกำลังดีครับ แล้วก็เราเห็นชัดเจนวันนี้นิโคลัสมิเกลสันเนี่ยกล้ำศึกมาเยอะครับรู้สึกว่านิโก้ น้องนิโก้เนี่ยจะมีอาการ ออกอาการนะครับค่อนข้างจะกรอบแล้วก็เหนื่อย นะครับก็โดนเปลี่ยนออกนะครับ ส่งทิธาธรอสรศรีลงมาแทน เกมนะครับในครึ่งแรก ช่วงแรกจริงๆ10 นาทีแรกเวียดนามมากดเรานะครับ กดเราด้วยความเป็นเจ้าภาพทุกสิ่งทุกอย่างครับความสดการพักผ่อนเต็มที่ เขาจัดตัวผู้เล่นลงมาอย่างเต็มนะครับเต็มอย่างที่ผมพูดคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามีใครจะลงบ้างเขาก็ลงมา มันมีนิดหน่อยครับคือเขาไม่ได้ให้เงียนเตียนลินลงมา แล้วก็กวงไฮถูกเปลี่ยนตัวนะครับในช่วงหลังเท่านั้นเองครับ ที่เหลือนะครับเขาจัดเต็มลงมาหาเรา นะครับแล้วก็ในช่วง10 นาทีแรกเนี่ยเขาค่อนข้างจะ ใช้การเล่นที่ทะลุทะลวงครับพยายามที่ทำประตูเราให้ได้ในช่วง ครึ่งเวลาแรกในช่วงต้นเกมนะครับ แต่หลังจาก10 นาทีไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพปรากฏว่าทีมชาติไทยเราเริ่มจับ ทางได้นะครับเริ่มเข้าที่เข้าทางนะ การต่อบอลการเล่นของเราวันนี้ผมดูแล้วเพลินตานะ ผมดูแล้วรู้สึกดีไม่เครียดด้วยและมันด้วยครับ โดดเด่นมากเลยครับสำหรับเบนจามินเจมส์เดวิสวันนี้ น้องโชว์มาก ถือว่าเป็นบอลที่มีคลาสเลยนะครับแล้วก็เป็นการเล่นที่ มีจินตนาการนะฮะ ลูกแทงบอลของเบนจามินแต่ละลูกแต่ละลูกผมชอบจังเลยครับ แล้วก็การเลี้ยงกินตัวนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ เดวิสเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเป็นนักเตะที่ถ้าให้เล่นเรื่อยๆนะให้ลงสนามเรื่อยๆตำแหน่งวันนี้เขาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ดีมากครับตำแหน่งมิดฟิลด์ดีมากแล้วก็อีกคนนึงนะที่ผมชมนิดหนึ่งนะครับ อัครพงษ์พุ่มวิเศษครับวันนี้ลงมาในตำแหน่ง มิดฟิลด์นะครับตัวหลักเลยแทนวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยเขาทำได้ดีมากครับวิ่งกวาดเกมได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับแต่เสียดายครับอัครพงษ์เล่นได้ไม่เต็มเวลาครับมีอาการบาดเจ็บนะครับต้องออกไปก่อนก็เสียดายเหมือนกัน นะครับให้วรชิตคณิตศรีบำเพ็ญลงมาแทน สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับวันนี้น้องเขาสตาร์ทได้ดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นเกมแรกนะ ถือว่าเป็นเกมที่กลับมาได้เร็วในเอกนิษฐ์ใช้ได้เลยวันนี้เพียงแต่ว่าอยู่ประมาณสัก80นะ80ยังไม่ถึง90หวังว่าในแมตช์หน้าในเอกนิษฐ์จะทำผลงานได้ดีกว่านี้แต่ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับลงมาในเกมนี้ ถือว่าเป็นการกลับมาได้ค่อนข้างจะดีครับสำหรับเอกนิษฐ์ สำหรับสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาของเราวันนี้ก็เล่นได้ดีครับ แต่ก็ยังมีอาการล้านะเห็นได้ชัดเจน ก็ยังไม่เต็มร้อยนักนะครับแต่ก็ถือว่าเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้ได้ นะครับส่วนเสกสรรราตรีเนี่ย วันนี้ทำอะไรได้ยังไม่เยอะครับและถูกเปลี่ยนออกด้วยแพทริกกุตาฟสันก็ถือว่า มีลูกหลายจังหวะครับที่เขาเกือบจะยิงได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าวันนี้นะเวียดนามมาในลักษณะที่เขาแพ็กเกมหลังแน่น เขามีวินัยในเกมรับค่อนข้างจะดีเลยครับตั้งรับทีมชาติไทยได้อย่างหนักแน่นเลย ถือว่าเขาเล่นได้ดีนะแต่ว่าเกมของเราเนี่ยผมต้องชื่นชมอย่างหนึ่งว่าเด็กๆเราเล่นได้ดีครับวันนี้ ดูแล้ว ถึงแม้ว่าจะแพ้นะ 2-1 นะแต่ผมคิดว่าเกมมันยังไม่จบครับในการหวังแชมป์ถึงแม้ว่าเราจะเสียแต้มแรงกิ้งฟีฟ่าไปหน่อยหนึ่งช่างมันครับไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำได้ขนาดนี้โดยที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ย ความจริงแล้วเวียดนามเนี่ยเขาหวังจะเก็บเรา 2-3 ประตูเลยนะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวมาเนี่ย เขาไม่ได้คิดจะเฉือนชนะเราแบบนี้เลยนะเพราะว่าการเฉือนแบบนี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อทีมเขาอย่างมากครับในการมากรุงเทพมหานคร ในแมตช์ที่2เนี่ยอันตรายของเขามาก เขาตั้งเป้าไว้ที่ 2-3 ลูกนะครับในการที่จะเก็บเราในบ้านเนี่ย แต่เขาทำได้ตรงนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการทำได้ที่เขาไม่พอใจนักแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแฟนบอลเขานะครับที่สามารถ เอาชนะทีมชาติไทยของเราได้นะครับในบ้านของเขา แต่การชนะ2-1เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในแมตช์ที่2โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทีมชาติไทยของเรามีความมั่นใจนะครับผมดูรูปเกมวันนี้นะผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมาก นะครับการต่อบอลการลำเลียงบอลต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย เพียงแต่ว่าเวียดนามเขาตั้งรับได้ดีและลูก2ประตูที่เขาได้เนี่ย ได้มาจากราฟาเอลซันหรือเหงียนซวนเซินเน้นๆล้วนๆเลยครับ ที่เหลือในเกมของเวียดนามแทบจะไม่มีอะไรเลย แล้วก็การเปลี่ยนตัวเหงียนกวงไฮลงมาลูกนั้นนะครับ ที่โยนเข้ามา ในมีส่วนร่วมในเกมนะ ที่ให้เพื่อนโหม่งแล้วก็ให้ราฟาเอลซันโหม่งจ่อๆในลูกแรกอะ ถือว่ากวงไฮโยนได้สวยมากครับอันนั้นต้องยกเครดิตให้กวงไฮด้วย และลูกที่2เองเนี่ยทางเฉลิมศักดิ์อักขีของเราพลาดครับ พลาดนะครับในการที่คือพูดง่ายๆว่าจะบิ้วเนี่ยจะบิ้วเกมจะบิ้ว ขึ้นเล่นแต่ว่าที่จริงแล้วนะ การไปบิ้วต่อหน้านักเตะอย่างเหงียนซวนเซินเนี่ย มันทำให้พลาดครับ เขาลากเข้าไปยิงเราเฉยๆเนี่ย นะครับส่วนปฏิวัติคำไหมวันนี้ก็เซฟหลายลูกครับ ถือว่าทำได้ดีแล้ว แล้วก็ส่วนเซินเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เป็นความหวังครับของชาวเวียดนามเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาได้2ประตู ถือว่าสุดๆของส่วนเซินเหมือนกัน ซึ่งผมก็บอกแล้วครับว่าเหงียนส่วนเซินนี่แหละจะเป็นตัวปัญหากับเราครับเป็นตัวอันตรายกับเราครับเพราะว่า รูปเกมของเวียดนามมาถ้าเกิดเวียดนามแท้ๆจริงๆเขาทำอะไรเราไม่ได้จริงๆนะครับนอกจากจะส่งนะครับเตียนลินลงมาลุ้นกับเราอะ ซึ่งเตียนลินเองก็ไม่ถึงกับ 100% นะทุกวันนี้เตียนลินก็ไม่ใช่ว่าคมอะไร อาจจะแพ้เราด้วยซ้ำไปครับในแมตช์นี้นะถ้าเกิดว่า เอาเตียนลินลงมานะถ้าไม่มีเหงียนซวนเซินนะ โอกาสจะเสมอหรือแพ้เรามีสูงมากเพราะว่าเราทำเกมได้ดีนะถ้าเราบดอัดดีๆหน่อยนึง นะครับ เราก็สามารถจะชนะเวียดนามได้เลยนะลูกที่เขาชนะเราวันนี้มันจึงเป็นลูกที่ใช้พรสวรรค์ความสามารถเฉพาะตัวของเหงียนซวนเซินล้วนๆ นะครับตัวนี้ต้องยอมรับนะว่าเราแพ้ นะครับแพ้เพราะตัวโอนบาซินตัวนี้จริงๆ แล้วก็ มันมีติดใจผมอยู่นะเรื่องกรรมการนะแต่ผมไม่พูดดีกว่านะ ลูกผู้ชายนะครับแพ้แล้วต้องยอมรับ แต่เห็นหน้ากรรมการ ถ้าเป็นลักษณะเป็นทางอาหรับเป็นทางออกทางนี้หน่อยเนี่ยผมรู้สึกยังไงไม่รู้ผมบอกไม่ถูกนะมันเป็นอะไรที่ผมไม่พูดถึงเรื่องรายละเอียดนะเพื่อนๆนั่งดูด้วยกันคงเห็นนะ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างหลายๆลูกนะ แต่ก็ดีต้องชื่นชมเวียดนามเขาด้วยนะครับว่าวันนี้เขาเล่นด้วยสปิริตนะ เขาไม่เล่นแรงกับเราค่อนข้างที่จะ เล่นเรียบร้อยนะครับในบ้านของตัวเองถือว่า ทางคิมซังซิกเนี่ยเขามาทางขาวแล้วเขาไม่ได้มาทางดำแล้วแหละ ถือว่าเวียดนามวันนี้เล่นได้สะอาดสะอ้านดีแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับมันจะมีการละครเยอะไปหน่อยนึง นะครับเขา action over action ครับเวลาเราทำฟาวเขาอะเขาเรียกฟาวเขาพยายามจะเรียกใบเหลืองเรานะผมดูแล้ว ก็ถือว่าผ่านไปครับถือว่าไม่ร้ายแรงในเรื่องกรรมการแต่มันก็พอให้กวนใจเรานะครับว่าจังหวะที่เราควรจะได้เปรียบ จังหวะควรจะได้แฮนด์บอล นะครับจังหวะหลายๆจังหวะเนี่ยมันอันตรายนะลูก ส่วนเซินจี้เข้าไปลูกนั้นแล้วมันไปโดนมือนะครับเหงียนส่วนเซินเห็นเลยแล้วก็ กรรมการไม่เป่าพอกรรมการไม่เป่าแล้วมันเป็นลูกที่ยังอันตรายอยู่ ถ้าเราเสียประตูลูกนั้นแล้วแย่เลยครับ นะครับเรื่องการแก้ไขเรื่อง แผงหลังของเรานี่นะครับ ผมคิดอย่างนี้นะว่าการที่เหงียนสวนเซินเนี่ยหลุดเข้าไปตรงนี้นะผมถือว่าทางอิชิเขาแก้ไขแล้วครับบางคนบอกว่าส่งอัครพงษ์ลงมา หรือว่าการวางเบนไว้ในตำแหน่งกลางต่ำเนี่ย เป็นเรื่องที่อาจจะทำเหมือนมันจะอ่อนแต่ที่จริงวันนี้เล่นดีนะ ทั้งอัครพงษ์ทั้งเบนเดวิดเล่นดีมาก และสิ่งที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วว่ามันต้องมีตัวกวาดบริเวณนั้นเนี่ย ก็ใช่จริงๆครับก็คือนี่แหละอัครพงษ์เนี่ยกวาดดีมากครับ เสียดายน้องเขาเจ็บนะถ้านัดหน้าถ้าได้ลงมาเล่นก็ถือว่าเป็นกำลังนะ เป็นกำลังคืออัครพงษ์เนี่ยถึงแม้ว่าเซนส์ฟุตบอลหรือว่า ประสบการณ์จะสู้ทางวีระเทพไม่ได้นะแต่เขามีประโยชน์มากในการวิ่งกวาดบริเวณ ด้านหน้านะแผงเซนเตอร์แบ็กของเราเนี่ยช่วยได้เยอะแต่สิ่งที่มันทำให้เราหลุดนิดนึงวันนี้นะครับเพราะว่าส่วนเซินจริงๆครับส่วนเซินครึ่งแรกเขาอยู่ฝั่งขวา นะครับครึ่งหลังเขาไปอยู่ฝั่งซ้ายเฉยเลย นะครับตอนแรกที่เขาไปอยู่ฝั่งขวานี่โดนนิโก้สกัดนิโก้เอาอยู่นะ แต่นิโก้ไม่สามารถจะยืนระยะได้ครับต้องเห็นใจน้องเขาพอครึ่งหลังมาเขามาอยู่ฝั่งซ้าย ปรากฏว่ามาเจอกับนะครับเฉลิมศักดิ์อัคคีแล้วก็พลาดนะแต่เฉลิมศักดิ์เขาก็สามารถมาทำประตูคืนได้นะต้องขอโทษ แฟนบอลไทยทุกคนนะครับเฉลิมศักดิ์เขาขอโทษ ก็ให้อภัยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากขึ้นคือเล่นกับเวียดนามเนี่ยต้องเล่นจังหวะเดียวครับ แตะจ่ายแตะจ่ายเลยครับต้องเล่นแบบนั้นนะกับเวียดนามจะไปบิวเกมจะไปอะไรเนี่ยอย่าครับ อย่าไป เลี้ยงนะถ้าเกิดว่าเทคนิคเรายังไม่ถึงพอเล่นกับเวียดนามมีอันตรายมากนะครับเพราะว่าหน้าเขาเร็ว แข็งแรงครับ แล้วก็ตัวเวียดนามเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เข้าบอลถึงลูกถึงคนอยู่แล้ว ถ้าเราไปจับไปเลี้ยงมากเนี่ยเผลอๆนะนอกจากจะเสียบอลนอกจากจะเสียประตูแล้วเนี่ย เราจะเจ็บตัวอีกต่างหากครับไม่คุ้มครับ รีบเล่นรีบจ่ายนะครับมากกว่า ส่วนแผงหน้าเรายังเจาะได้ไม่เต็มที่นะ เขามาดีครับวันนี้เขาวางแผงหลังเขาไว้แน่นเลยเขาลงมาช่วยรับทั้ง10คนเลยนะ เขาลงมาช่วยรับทำให้เราเจาะยังไม่ถนัด นะครับลูกที่ นะครับแพทริกกุตับสันพยายามยิงหลายๆลูกก็ไม่ถนัดเท้าครับ แต่ว่าผมคิดว่านะ เวียดนามเนี่ยถ้ามาในรูปแบบนี้นะ ผมคิดว่าถ้ามาเล่นในแมตช์ที่เราได้พักให้เด็กเราได้พักอีกสัก 2-3 วันเถอะวันที่5เนี่ย แล้วเล่นในบ้านเราท่ามกลางนะครับกองเชียร์เราสัก 3-4 หมื่นคนเนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถบดขยี้เวียดนามทีมนี้ได้เลย แต่ก่อนอื่นนะเราต้องปิดเหงียนซวนเซินตัวนี้ให้อยู่ก่อนนะไอราฟาเอลสันนะ ไอตัวถึกเนี่ย กำลังเยอะเนี่ย นะครับต้องปิดให้อยู่ก่อน ปิดยังไงก็ได้ครับถ้าปิดตัวนี้อยู่แล้วบทขยี้เนี่ยผมคิดว่า1ประตูเราทำได้นะ2ประตูต่อ1เราทำได้ นะครับไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นแมตช์ที่เราไปเยือนเขาแล้วเขาหวังจะเก็บเรา2ลูก3ลูก หลังเกมนะครับผมเข้าไปในเพจของเวียดนามเนี่ย เขาเขียนชื่นชมไทยเราว่าทีมไทยเล่นได้ดีมาก ต่อบอลกันสวยงามและเหนียวแน่นมาก นะครับเขาก็บอกว่าชัยชนะครั้งนี้ของเวียดนาม2-1ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับชาวเวียดนาม นะครับหลังจากที่พ่ายแพ้ทีมไทยมาเยอะ แต่ว่าเขาชื่นชมเราอย่างมากเลยว่าทีมไทยเราเล่นได้มาตรฐานดีมาก นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของไทยแลนด์ อันนี้เป็นสิ่งที่ก็ต้องขอบพระคุณครับที่เวียดนามชมมานะครับ เราเองก็ขอบพระคุณนะครับที่วันนี้ เล่นค่อนข้างที่จะไม่แรงนะกับเรา แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆถือว่าเป็นเกมที่โอเคครับเป็นเกมที่โอเคผมดูแล้วผมไม่ได้เครียดนะ ผมรู้สึกชอบนะวันนี้รู้สึก เบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ย เล่นได้ดีแล้วผมรู้สึกมองคือตั้งแต่เราดูทัวร์นาเมนต์ในเว็บมาผมเห็นแมตช์นี้แหละ ที่ไทยต่อบอลได้ดีมากๆถ้าไม่มีราฟาเอลสัน มายิงก่อกวนเรา2ลูกเนี่ย เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากของไทยไม่เสมอก็ชนะครับ แต่ตัวบราซิลตัวนี้เราต้องยอมรับจริงๆ ซึ่งเราจะต้องใช้พลังเกินร้อยนะในการเก็บเขาอะ เอาเขาให้อยู่ในแมตช์หน้า ไม่ให้เขายิงเราได้เกิน1ประตูหรือไม่ให้ยิงเลย นะครับถ้าเราทำอย่างนั้นได้นะ ไม่ยอมให้ราฟาเอลสันยิงหรือยิงให้เขายิงได้แค่ประตูเดียวเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะกดเอาชนะเขาได้ เพราะว่าผมดูแล้วนะถ้าจะเทียบกันกับฟิลิปปินส์ผมคิดว่าผมดูฟิลิปปินส์เนี่ยผมเครียดกว่าทีมชาติไทยผมดูฟิลิปปินส์เนี่ยแพ้ฟิลิปปินส์เนี่ยผม ไม่ซีเรียสมากนะผมบอกไปแล้วนะผมไม่เฉย แล้วเราก็สามารถเก็บฟิลิปปินส์ได้ ในบ้านนะแต่สำหรับดูเวียดนามเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าผมเฉยๆจริงๆเฉยเฉยมากกว่าดูฟิลิปปินส์อีกที่เราแพ้เขาวันนี้นะ เพราะว่าผมดูบอลผมไม่ได้ดูที่ผลสกอร์ครับ ผมไม่ได้มีลักษณะที่จะไปดราม่าอะไรกับมันนะ ผมดูพัฒนาการทีมแล้วผมพอใจนะแล้วก็หลังเราเนี่ยอย่าลืมนะเราไม่มีเอเลสดอเลาะ หลังเราตอนนี้เนี่ย การใช้เซนเตอร์แบ็กสลับไปสลับมาเนี่ย นะครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเรายังไม่สมบูรณ์แบบ ในแต่ละแมตช์แต่ละเกมเนี่ยกองหน้าของแต่ละทีมมันต่างกันครับ มันก็ต้องวางตัวผู้เล่นลงต่างกันเนี่ย ส่วนทางด้านโจนาธานเข็มดีไม่ได้ลงมาและเฉลิมศักดิ์อักขีลงมาเนี่ย มันจะมีอยู่2เหตุผลนั้นหนึ่ง นะเฉลิมศักดิ์อักขีอาจจะละเอียดกว่าโจนาธานเข็มดี นะครับหรือ โจนาธานน้องโจนาธานเข็มดีเนี่ยอาจจะมีอาการล้า สภาพร่างกายยังไม่ร้อยเท่าเฉลิมศักดิ์อักขีก็ได้ หรือมีเหตุผลอื่นๆที่โค้ชเขามองนะ แต่สิ่งที่ทำวันนี้เนี่ยเฉลิมศักดิ์อักขีเขาถึงเขาจะพลาดแต่เขาก็สามารถกลับมาได้แก้ตัวได้ และเหงียนส่วนเซินตัวนี้นะ จับยากครับเราทำได้ขนาดนี้นิโก้เสียบลูกนั้นนะสวยงามมาก เราสกัดเหงียนส่วนเซินได้นะเขาก็เกือบหมดเหมือนกันนะ ส่วนเซินเกือบหมดเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะนะครับกลางเราอ่อนลงหลังจากเปลี่ยนอัครพงศ์ออกหรือเปล่านะเพราะว่าตัวกวาดจะเหลือแค่เบนเดวิดคนเดียวแล้วก็วีรเทพป้อมพันธ์เองอาจจะ ยังมีอาการยังไม่กระฉับกระเฉงนักนะครับในการเก็บ มิดฟิลด์แดนรุกของเขาอะนะครับมันมีช่องว่างหรือเปล่าแต่ลูกพลาดลูกที่2แน่นอนครับ พลาดเพราะ เฉลิมศักดิ์แน่นอนและเขาก็ทำ ประตูคืนให้เราได้ถือว่า เราเสียหายไป1ประตูผมเคยพูดแล้วครับว่า ทีมชาติไทยเราเหนือกว่าทีมเวียดนาม1ประตูครับ แต่เมื่อมีซวนเซินเนี่ย นะครับเขาสามารถเหนือเรา1ประตู เขาก็เหนือเราจริงๆ1ประตูเหนือเพราะซวนเซินจริงๆไม่ได้เพราะอย่างอื่นเลย ผมเชื่อมั่นนะถ้าเราวางแผนดีๆสามารถล็อกซวนเซินได้อยู่หมัดนะ ให้เขาทำประตูเราไปได้ในแมตช์ที่มาเยือนเรา นะครับหรือเขาให้ทำได้เต็มที่1ประตูที่เหลือเราบดขยี้เลยครับ ผมคิดว่าต้านทานเราก็ต้านทานไปเถอะจะรอดูว่าเวียดนามมาเล่นที่บ้านเราเขาจะต้านทานเราไหวไหม จุดนี้นะครับมาร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยในวันที่5ที่ถึงนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นผมไม่พูดนะ วันนี้ผมดูบอลสนุกมาก แพ้ผมเฉยๆครับเพราะว่ามันเป็นแค่ครึ่งแรก ครึ่งหลังเดี๋ยวเรามาเอาคืน ซึ่งผมพูดมาก่อนจะเกมจะเริ่มนะครับว่าการที่เราจะมาเอาชนะเขามันยาก ทั้งเรื่องสภาพร่างกายเรา ทั้งเรื่องเขามีตัวโอน สนามเขาพักผ่อนมากกว่าเราทุกสิ่งทุกอย่างครับ มิติทุกอย่างเนี่ย ตัวผู้เล่นของเราลงวันนี้ก็เป็นตัวลงที่น่าจะแก้ไขปัญหา นะครับแล้วก็ สุพนัทเหมือนตานะครับน้องแบงค์เอง ก็ยังเล่นได้ไม่เต็มร้อยดีนักนะครับยังพักฟื้นไข้อยู่ ผมคิดว่าวันที่5นี่แบงค์คงจะร้อยแล้วแหละ แล้วลูกที่แบงค์ยิงลูกฟรีคิกลูกนั้นนะครับโอ้โหครับ นิดเดียวครับไม่งั้นก็เข้าไปแล้ว นะครับลูกแบบนี้ไม่ว่ากันครับถือว่าใกล้เคียงมาก ถือว่าน้องทำได้ดีมาก นักเตะทุกคนวันนี้เล่นอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ ไม่ได้มีใครเล่นแย่เลย นะครับทาง ด้านพรรษาเองก็สกัดได้ดีคือมันมีลูกผิดพลาดบ้างแหละ ไม่มีใครไม่ผิดพลาดหรอกครับ แล้วก็ถ้าจะดีที่สุดเนี่ย แม้กระทั่งเอเลียสดอเลาะนะที่เราว่าเล่นได้ดีเนี่ยเขาก็มีลูกเคยพลาดให้เราเห็นเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเรารักทีมชาติไทยนะครับให้กำลังใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะทีมนี้เราเป็นทีมที่เรากำลังสร้าง เรายังไม่ได้เต็มนะครับทุกขุมกำลังของเรา ยังมีโอกาสอีกเยอะแต่รูปแบบออกมาแบบนี้ วันนี้คุ้มค่าเห็นเบนเดวิดเล่นนะเห็นการประสานงานแดนรุกที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยเพียงแต่ว่าเวียดนามเขารับเราแน่นเท่านั้นเอง วันที่5เราจะเก็บเขาที่ราชมังคลากีฬาสถาน ร่วมกันให้กำลังใจทีมชาติไทยคว้าแชมป์ปีนี้ให้ได้ครับผมเชื่อว่าโอกาสเรามีมากกว่าที่เราจะชูถ้วยตอนนี้ไม่ใช่เวียดนามเขาไม่หวั่นใจนะครับ ไม่ใช่เวียดนามเขาไม่หวั่นใจถ้าราฟาเอลสั้นยิงไม่ได้วันนั้นน่ะจบเลยครับเวียดนามวันที่5เนี่ย ผมเชื่อนะว่าทีมชาติไทยเราสามารถทำได้แน่นอนครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ຂ້ອຍແມ່ນທີມຊາດລາວ ຂ້ອຍມາເຊິ່ງບັກບານ ເຂົາວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ແລະຂ້ອຍຊິເອົາຊະນະອ້າຍນ້ອງ ແລະຂ້ອຍຊິປາບທີມໄທ ໃຫ້ເຂົາສາບໄປสุดลำน้ำโขง ຂ້ອຍຄືລາວ ຂ້ອຍແມ່ນລາວ ແມ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍທີມຊາດລາວ อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์สู้ยิบตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย
Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Page Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ຂ້ອຍແມ່ນທີມຊາດລາວ ຂ້ອຍມາເຊິ່ງບັກບານ ເຂົາວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ຂ້ອຍຊິເອົາຊະນະອ້າຍນ້ອງ ແລະຂ້ອຍຊິປາບທີມໄທ ໃຫ້ເຂົາສາບໄປสุดลำน้ำโขง ຂ້ອຍຄືລາວ ຂ້ອຍແມ່ນລາວ ແມ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍທີມຊາດລາວ อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์สู้ยิบตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย
Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Page Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.